ก็เดี๋ยวเราตั้งไว้ข้าง
แต่กลับเคยชินคิดว่าก็งั้นงั้น โง่มากเลยฉัน จนวันที่เธอเดินไป เหมือนไม่รู้สึกตัวว่าต้องหายใจ เข้าใจว่าเธอนั้นสำคัญแค่ไหน ตอนเมื่อต้องขาดไป
บอยลงบอยหมีลองดีมไฟดิ
ใจมันหายเมื่อไม่มีเธอ
หมีดิมไฟหน่อย
ลองดีมดูดิ
ตื่นมาก็เอื้อมมือจะกดโทร
เอ
แต่นึกได้ว่า
ดันดันเดินหน้ามาเลย
เรา เลิกกัน
ไฟไม่ได้ยินป่าวะ
ออกไปพบ
บอกแล้วบอก
ได้ยินได้ยินบอกแล้ว
ผู้คน จนหมดวัน
อ่า
แต่ในใจก็ยังดังว่าคิดถึง เธอ Baby baby oh รู้บ้างหรือเปล่าฉันทรมานเพียงใด
เฮ้ยลองดีไหมล่ะกู ดู follow มันพอเปล่า ลองดีมดิ
ผิดไปแล้วจริงๆอยากให้เธออภัย
เออ ดีมให้มืดเลยก็ได้
เธอพอจะมีหนทาง Baby baby oh สงสารฉันที
โชว์ปิดเลยนะพอโชว์ปิดเลยนะ
วันนี้ใครรอดังดัง กลับมาเถอะนะคนดี มาใช้ใจเธอฟัง ว่าใครรอเธอเท่านั้น Baby come back to me จริงๆช่วยร้องด้วยนะฮะ โอเคป่ะ เจอรอยยิ้มจากใคร ก็ไม่เหมือนเธอ เมื่อก่อนเคยงงที่เห็นคนพร่ำเพอ วันนี้ได้เจอเธอ เข้าใจแล้วมันเป็นยังไง ตื่นมาก็เอื้อมมือจะกดโทร แต่นึกได้ว่าเราเลิกกัน ออกไปพบผู้คนจนหมดวัน แต่ในใจก็ยังดังว่าคิดถึง น้องเธอ Baby baby oh รู้บ้างหรือเปล่าฉันทรมานเพียงใด ผิดไปแล้วจริงๆอยากให้เธออภัย ถ้าพอจะมีหนทาง Baby Baby โอ้ขอบคุณครับผม
โอเคชิบูชิบูเดี๋ยวเราจะอยู่ด้วยกันประมาณสี่เบรกนะครับเพราะฉะนั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆทุกเบรกเลยนะเออโอ้ฝั่งนี้เป็นสีส้มฝั่งนี้เป็นสีเขียวมีสีฟ้าด้วย
อืมแล้วก็เตรียมตอบคำถามนะครับว่า
เออ
ถ้าเจอศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบจะทำอะไรหรือว่าอยากจะถามฟุก
เตรียมไว้แล้วเนี่ยเตรียมไว้แล้วฝั่งนี้เตรียมไว้แล้ว
เอออยากจะถามฟุกว่าอะไรนะครับเดี๋ยวจะถาม
เออ ฝั่งฝั่ง
หาแถวนี้แหละลูกค้าแถวนี้แหละ
ฝั่งพี่อ่ะฝั่งพี่อ่ะเรื่อง Facebook อ่ะเออ
เออ ก็เรื่องว่านะอยากจะถามฟุกว่าอะไร
เออ เออ
อยากรู้อะไรเลยว่าฟุก
เออ
วันนี้เขาใส่อะไรมาสีอะไร
เออ เออ
ถุงเท้าถุงเท้า
อ่าครับได้ครับพี่ปาล์มครับ
สามสิบนาทีเลยฮะ
มิวมิวมิวเป็นพริตตี้ให้พี่หน่อยถือถือแล้วพริตตี้